หลายคนอาจยังสงสัยลำดับการคำนวณเลขต้องทำอะไรก่อน สมการนี้ใครตอบได้ถูกคนแรก แปดบวกสองคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ หลายคนยังอาจตอบ สามสิบ แต่คำตอบที่ถูกคือ สิบสี่ ทำไมนะหรอ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ เพราะในคณิตเรามีลำดับการคำนวณที่ต้องจำให้ขึ้นใจ อันดับที่หนึ่ง เราต้องคิดในวงเล็บก่อน อันดับที่สอง เราต้องคิดยกกำลังรากที่สองก่อน อันดับที่สาม เราต้องคิดคูณหารจากซ้ายไปขวาก่อน อันดับที่สี่ เราต้องคิดบวกลบจากซ้ายไปขวา สูตรจำง่ายๆคือ วอแหวน ยอยักษ์ คอควาย หอหีบ บอใบไม้ ลอลิง หรือจะจำแบบฝรั่งก็ได้ P E M D A S ลองคิดอีกทีนะครับ แปดบวกสองคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องคูณก่อน สองคูณสาม เท่ากับหก แล้วค่อยมาบวก แปดบวกหก เท่ากับสิบสี่ เพื่อนๆพอเข้าใจหลักการคิดแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นสมการนี้ล่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตอบแสดงความคิดเห็นกันได้เลย